ท่านไปชมวัวของ ท่านผู้ช่วยชัยโยนะครับ ตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้ ท่านผู้ช่วยตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
มะเฟืองครับตัวนี้มะเฟือง
มะเฟือง
มะเฟือง
ชื่อมะเฟือง
ครับมะเฟือง
ตัวนี้เป็นเหล่าที่ไหนตัวนี้
ตัวนี้เราหนองดินดำครับ
น้องดินดำ
ครับเราแป้งหอมตัวนี้เราแป้งหอม
เอาแป้งหอม ตัวนี้ก็อยู่ตั้งแต่
ตั้งแต่เล็กนะ
ลูกแอร์เลยใช่ไหม
20 ปีแล้วเนี้ย
อ๋ออยู่20 ปีแล้วเป็นวัวคานใช่ไหม
20 ปี วัวคานวัวคาน
วัวคาน
ตัวนี้
นะครับ
ครับ
ครับตัวต่อไป
เรื่องน้ำโชค
นี่
ตัวนี้คือเหลืองนำโชคนะครับเป็นวัวตัวนี้ก็เสียแล้วนะผู้ช่วยครับ
เกษียณ
ตัวนี้เป็นวัวนอกหรือวัวคานตัวนี้
วัวนอกวัวนอก
เป็นวัวนอกเราที่ไหนครับเนี่ย
ตัวนี้ น้องนิดดำมั้งวัวเนี่ยสื่อจากน้อง
นิดดำเหมือนกัน
ครับน้องนิดดำเนี่ยวัว
ตัวนี้ลุยไปอย่างของ
นี่ก็ซื้อตั้งแต่ลูกแอร์เหมือนกัน
ลูกแอร์
นี่เลย ผลงานเขาเป็นไงบ้างผลงานเขา
เขาก็ใช้ได้แหละ วัวตัวหนึ่งที่ปลดเกษียณ
นี่ลุยยันขนเกียรติเลยนะ ลุยหัวคานนายตาย
คือผลงานเขาดี
ครับ
ตัวนี้ก็เขาเลี้ยงให้เขาก็อยู่กับเราไปเรื่อยเนาะตัวนี้เนาะ
นี่ปลดเกษียณ
ครับ
แกตายแล้วตัวนี้
ครับไปชมตัวต่อไปเขียว iPhone
เขียวไอโฟน ตัวนี้ มันเป็นกระสอบอาหาร
ครับเดี๋ยวชมเขียวอ๋อตัวนี้เขียว iPhone
ไอโฟนเนี่ย
โอ้ โหตัวนี้เราจากไหนครับตัวนี้ลอง
ตัวนี้ซื้อตั้งไงหน่อยอ่ะ
เรามาจากไหนครับเนี่ย
มัน เด็กๆมาหมาต่อๆกันไปผมก็ยังว่าเห็นมันนานเลยซื้อไว้
ซื้อมานานยังตัวนี้
นานแล้ว ตกเกือบ10 ปีแล้วมั้งเนี่ย
มาอยู่นี่10 ปีแล้วคือตั้งแต่ลูกแอร์เลยนะ เขาก็เล่นตั้งแต่ลูกแอร์ก็เล่นตั้งแต่ตัวเล็กมาเลยนะ
ครับครับ
โอ้ตัวนี้เขาอายุประมาณเท่าไหร่ตัวนี้
จับนาจับนา
ยังว่าตัวนี้ยังไม่เกิน15 ปี
อายุเขาเนี่ยเหรอ นี่ครับเขียวไอโฟนตัว
ที่จะแจงลำโควิด
ทีหลังได้นะ
ก่อนโควิดผลงานเขาก็ดีนะ
ดีดี
นี่
หลังโควิดจะแจงเกิดแหละ
เป็นวัวนอก
วัวนอก
วัวนอกนะครับ ผลงานก่อนโควิดก็คือที่ว่าชนะมานะ
ครับ
ที่พระนครคีรีนะ
คีรีครับ
อ๋อ โอเคนะ
ตัวนี้วัวเงินล้านเลยตัวนี้โอเค
มีใครมาให้อย่างตัวนี้
มันได้ขายไหม เขาก็มาข้อซื้อกันแล้วแต่ได้ขาย
อ๋อมีคนสนใจอยู่แต่เราไม่ขายนะ
ได้ขาย
ก็คือกะจะเลี้ยงจนเขาเสียเนาะ
ก็ว่าจะเลี้ยงแบบ
อ๋อเลี้ยงไปเรื่อยพูดง่ายเล่นไปเรื่อยเลี้ยงไปเรื่อยเขาไม่ไหวเราก็ปลดเกษียณแค่นั้นเอง
ครับ
นี่ครับเขียวไอโฟน
เขียวไอโฟน
ไอโฟน ที่เด็ดเลยนะตัวเนี้ย
ไปแจ้งเกิดหลังโควิดที่ได้ตัวเนี้ย
หลังโควิดนี่เจอกันแน่ครับ
พอจะคุณถ้าหลังไปแจ้งเกิดหลังโควิดเนี่ย
นี่นะครับเขียวไอโฟน
หมอนะพวง
เป็นวัวของผู้ช่วยชโยดอนหัวกรวดนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกตัวนะเขียวยิง
เขียวยิง ของอยู่ปามเหรอ
อยู่ตรงไหน
เนี่ย
เขียวขยี
ครับนี่คือคอกของเขียวยิง
ครับเขียวยิง
ครับ คอกของเขียวยิงนะครับ
เขียวยิงตอนนี้จะมาดูเขียวยิง
ของอยู่
ปลาลองตัวทีเด็ดตัวหนึ่งของทีมงานผู้ช่วยโย
นี่ตัวนี้แหละครับ
ครับครับ
โอ้ นี่แหละครับเขียวยิง เป็นวัวลาน
เอาเดี๋ยวมาเอาอยู่ไหม
เป็นบาทรองนะครับ
ครับเนี่ย
ของผู้ช่วยโยโดนหัวกรวดเป็นทีมงานเดียวกันนะครับ นี่นะครับ
คนว่าไปละ
เดี๋ยวไอ้วัวรถ
วัวอะไรเล่า วัวอะไรเล่า
เดี๋ยว
นี่นะครับ เอ๊ะผู้ช่วยตัวนี้เป็นเหล่าเป็นลูกเกิดที่นี่เลยเนาะ
ที่นี่ลูกเกิดที่ดอกกวดเลยตัวนี้
เป็นลูกเกิดที่นี่เนาะ
ครับลูกเกิดที่ดอกกวดเลย
อ๋อแล้วแม่เขาอยู่นี่ไหม
แม่อยู่นู่น
อยู่ข้างในเหมือนกันนะ
พี่ตายไอ้วัวรถอะไรด้วย
อ๋อแม่อยู่ในข้อกตัวนู้นเลยนะ
ครับแม่
อ๋อไอตัวสีดูเหมือนกันด้วยนะแล้ว ผลงานก็เป็นไงบ้าง
ผลงานเขาดีมากครับวัวตัวเนี้ยผลงานเขาใช้ได้แล้ว
ก่อนโควิดเป็นไงบ้าง
เก่ง
นั่นแหละชนะวัวที่ไหนก่อนโควิด
มัน หลายเที่ยวมันจำได้มัน
เหรอไม่ไอตัวละไอสนามล่าสุดเลยอะ
ล่าสุดร้านสุรชัยอ่ะ
อ๋อที่ลานของประธานสุรชัย
ร้านสุรชัยลงใหญ่
ก็คือชนะมา อันนี้อายุเขาประมาณ
ครับนะ
อายุ
เรา15เหมือนกันวัวเนี่ย15 ปี
เท่ากับตัวเมื่อกี้ตัวเขียวไอโฟน
เอาเขียวไอโฟนแหละ
อายุพอกัน
ครับ
เอาอีกตัวหนึ่ง มาดู
มาดู
อ๋อเดี๋ยวพาไปชมประดูอีกตัวหนึ่งนะครับ
ช่วงที่ค่ายรวมทีมเลย
ตัวนี้วัวประวัติศาสตร์เลย
ประดูนี่นะไอ้นี่
มาดูตัวที่จะไปเนี่ย
ตัวนี้ก็เสียนเลยใช่ไหม
เกษียณเลย
ครับเดี๋ยวพาทุกท่านไปชมอีกตัวหนึ่งนะครับ ประดู ชื่อประดูเฉยๆใช่ไหม
มีน้องสาวตัวพี่เนี่ยอยู่แต่ผมชุ่มออกมาข้างนอกนะ ครับเดี๋ยวเอามาหน่อย
ประดูก็คือเป็นวัวในตำนานนะเนาะ นะครับเป็นวัวในตำนานก็คือประดู ทีมงานของท่านผู้ช่วย ไชโยดอนหัวกวดนะครับ
เดี๋ยวออกมานอกได้โอเค
นะครับ เป็นวัวที่ปลดเกษียณแล้วนะครับตอนนี้ ถือเป็นว่าเป็นวัวตัวหนึ่งที่มีผลงานดีก่อนที่จะเกษียณเนาะ เจ้าของก็ชื่ออะไรเนี่ยลุงท่านเนี่ย
มาดู เนี่ยมาดู
ไม่เจ้าของวัวนะครับ
อ๋อเจ้าของอะเนี่ยเจ้าของเขาเลยอะ
อ๋อ
โยเนี่ยแหละ
อ๋อของผู้ช่วยเองเลยเหรอ
เขา
อ๋อคิดว่าของทีมงาน
ทีมงาน
อ๋อเป็นของผู้ช่วยเองเลย
ที่เด็ดของผู้ช่วยเขาเลย
อ๋อ นี่นะครับคือประดู เป็นวัว ตัวหนึ่งของท่าน ผู้ช่วยชัยโยนะครับ ตอนนี้เขาปลดเกษียณแล้วเนาะ ตัวนี้เป็นลูกเหล่าที่นี่เลยปะ
ครับลูกเกิดที่นี่
ลูกเกิดที่นี่เลยนะครับ
เกิดที่โดนขวดได้ตัวเนี้ย
เกิดที่ดอนนกขวด งั้นก็อยู่กับท่านมานาน
ครับ30 กว่าปีอย่างเงี้ย
โอ้ วัวนอกเขาได้ไหมตัวนี้
ได้บนนอก
ได้ทุกตำแหน่งเลย
แดงน้อย
แดงน้อย
แดงน้อยเราตะแมด
เหล่าตะแมด
ครับเราตะแมดดอนนกขวด
ดอนนกขวดก็คือเป็นทีมงานเดียวกันเนี่ยเนาะ
ทีมงานเดียวกัน
ครับครับ เป็นวัวนอก
ครับ
ที่เด็ดอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปชมครับ ชมโบราณอีกตัวหนึ่งครับตัวที่เด็ด
ต้นนี้ก็นอกเลย
เป็นวัวนอกนะครับ
ปลดนี่แกปลดระวางนี่แก
มันเป็นแฝดแล้วนะ
ตัวนี้ก็ปลดระวางแล้ว
ปลดระวาง
โอเค เป็นแฝด
แฟด
แฝด
โอ้
ยกแฝด
โหแฟดอยู่นู่น ตรงลามเลยนะ
อยู่ข้างนอกด้วยเหรอ
ใหญ่ก็เดี๋ยวจุงมาก็
เดี๋ยวให้จุงมาก็
ไปทุ่งกันละมั้ง
เดี๋ยวสายทุ่งอะไรมันจับเขาจับเอาแล้ว
อ๋ออยู่กลางทุ่งด้วยเหรอ ชื่ออะไรนะตัวนี้ชื่อไอ้แดง
แดงน้อยแดงน้อย
แดงน้อย
แดงน้อย
ก็คือลูกเกิดที่นี่เหมือนกัน
ลูกเกิดที่นี่ลูกเกิดแฟด พี่ชายมันนะแฟดดวง
อ๋อไอ้ตัวนี้อ๋อเป็นแฝดกันใช่ไหม
อ่าแฟดพี่แฟดน้อง
เนี่ยเราตะแมด
แล้วเขาเล่นเก่งทั้งคู่ไหม
ดีทั้งคู่แหละ
เนอะ
เลยรีบปลดเกษียณที่
อ๋อ
มาอยู่
เขาเมื่อก่อนเป็นไงมั่งเขาเก่งไหม
เก่งหัวเนี่ย
เนอะ
เนี่ยจ้าใคร
อายุเขาไม่ดูเหมือนไม่แก่นะว่าปกติเร็วจริงอะ
ปลดเกษียณมันมาติดโควิดแต่มาอยู่ใช่ไหมวะ
อ๋อก็คือก่อนติดโควิดก็ยังก็คือไอ้3
อ่า
ปีเนี่ยถ้าไม่ติดโควิดเขาก็ยังเล่นได้อยู่
ใช่ ใช่ใช่นี่มันอายุ
พอติดโควิด3 ปีมันกลายเป็นเขาอายุมากไปก็เลยปล่อยไปเลย
ครับ เลยอายุมาก
ก็เลยหยุดไปเลยให้เขาหยุดไปเลย
เลยหยุด
โอ้โอ้เนาะ
นี่ลูกเกิดดอกลูกกล้วยที่แกตัวเนี้ยแฟด แฟด หน้าโพตวงแดงตวง
เป็นวัวแฝดนะครับที่พูดแฝดไปถึงวัวแฝดนะครับวัวแฝดคือ
ตัวนี้คือนั่นร้านจะอุด ทับขันจะอุดมา81 91คือนั่นน่ะ
โอ้ก็ชนะมาเนอะ
ชนะมาแล้วก็เลย
ก็คือเป็นรองกันนะเป็นรอง
ไปร้อง
โอ้จะลองถึงขนาด8-1ก็ถือว่าพลิกกลับมาชนะได้ก็ฝีมือพอสมควรเนาะกี่รอบจำได้ไหมตอนนั้น
ใช่ใช่ 10 รอบมั้ง10 19 รอบมั้งคือนั่นน่ะ
10 ก็ไม่นานนะแป๊บเดียว
ครับครับเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้นี่ครับนี่คือแดงน้อยนะครับ
แดงน้อย
โอ้อีกตัวก็ตรงโน้นนะเนาะ
ตัวนู้น
ตัวโน้นตัวนี้ก็
ตัวมากก็มากจะเรียนลูกเกิดนั่นตามบ้านเนี่ย
เก่งเก่งพอกันไหมตัวโน้นนะ
ตัวนู้นเท่าไหร่เดินถือเก่งกว่า
อ๋อแต่ตัวนี้เก่งกว่า
เก่ง
อ๋อไอ้ตัวนู้นก็ชื่ออะไรตัวอีกตัวหนึ่ง
ไอ้ตัว ไอ้เพชรไอ้เพชรไอ้เพชรไอ้พลอย
อ๋อ
ชื่อจริงก็ชื่อไอ้พลอย พอไปร้านเขาชื่อไอ้แดง
อืม
เพชรไอ้พลอย
ไอ้ตัวนี้เป็นคู่แฝดกับตัวโน้นตัวนี้ชื่อพลอยตัวนั้นชื่อเพชรแต่ในชื่อในวงการวัวลานคือแดงน้อย
อ่า อ่า อ่าอ่า
นะครับครับ
นี่เราอยู่
เวลาเขาที่เรียกก็เวลาเขาบอกว่าทีมงาน
จรัด
ผู้ใหญ่จรัสผู้ช่วยชโย โอเคโอเค
ติดวัดนะผม
ติดวัดนาพรม
ติดวัดนะผม
เอานะครับเมื่อกี้ก็ทางท่านผู้ช่วยชโยก็ ท่านได้พาไปชมวัว นะครับซึ่งเป็นวัวในทีมงานทั้งหมดน้องหลายตัวด้วยกัน
ครับ
แล้วก็เป็นวัวที่เกษียณแล้วก็หลายตัว
ครับ
ทางหลายตัวนะครับ สุดท้ายนี้ทางช่องตลอนเที่ยวทั่วไทย ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ช่วยชโยนะครับที่กรุณาอนุญาตให้มาทำการถ่ายทำ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับวัวลานที่บ้านท่าน
ครับ
นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ